ก็มาต่อกันอีกที ไปหลังจากที่เราจะทำอาหารให้จิบาน่า ตั้งหม้อต้มน้ำให้เดือด ใส่โจ๊กสำเร็จรูป คนให้เข้ากัน แล้วก็ใส่ไข่ <coughs> โอ้ย ขอโทษครับ พอดีว่าผิดคออะไรติดคอนิดนึง ไปต่อ แล้วก็ใส่นี่ ใส่ไอ้นี่ ใส่นี่ ใส่ไอ้นี่ อันนี้อีก แล้วก็อันนี้ แล้วก็คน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  ไฟอ่อนไปหรือเปล่า โอ้โห แม่งเชฟมือหนึ่ง เพิ่มไฟ พึบ แค่แค่แค่ฟันอะไรกันเนี่ย ไม่ถึงสองวินาที ไม่ถึงสองวินาที เสียงกระแทกประตูก็ดังขึ้นมา ปึก ทำอะไรของคุณคะเนี่ย เออ ทำโจ๊กน่ะ ฉันคิดว่านะ กรีด โอ้โห โจ๊ก โจ๊กน่าน่ากินมาก นายบอกว่าทำอาหารเป็นไงล่ะคะ แบบนี้เขาไม่เรียกอาหารแล้ว เขาเรียกมลพิษค่ะ ฉันไม่เคยพูดสักคำเลยว่าทำอาหารเป็นนะ แค่คิดว่าจะมาลองทำดูนี่แหละ ถ้าไม่เคยทำก็บอกฉัน แต่แรกสิคะ เกิดอุบัติเหตุขึ้นมา ฉันจะทำยังไง ต้องดูก่อนนะคะว่าเป็นอุบัติเหตุแบบไหน เอ้ย ต้องดูก่อนนะว่าเป็นอุบัติเหตุแบบไหน พอแล้วค่ะ เดี๋ยวที่ฉันทำเอง คุณช่วยไปนั่งรอที่โต๊ะก็พอ และแล้ว อาหารที่เราทุ่มเทใจทำก็ลงถังขยะ เราเลยเสียความรู้สึกอยู่บ้าง นิดนึง เล็กน้อย เดซิโมจะช่วยมายืนตรงนี้ ได้ ช่วยมายืนตรงนี้ทีได้ไหมคะ ดิฉันได้สอนการทำโจ๊กแบบง่ายๆให้นะคะ โอ้ จะสอนเราทำโจ๊ก ดูท่าทางเธอเขินๆที่ต้องชวนเราแบบนี้ จึงช่วยไม่ได้ที่อะไรที่จะตอบแทนน้ำใจเธอคืนบ้าง นี่คือวัตถุดิบทั้งหมดค่ะ โจ๊กสำเร็จรูป ไข่ ต้ม เต้าหู้ ต้มหู้ ต้นหอม <laughs> ขึ้นช่าย น้ำ แล้วก็ เออ แล้วก็นี่ แค่นี้เองเหรอ ทำไมเหรอคะ แล้วเครื่องปรุงล่ะ โชยุ วาซาบิ ผงชูรส ซอสพริกหวาน ไม่ต้องใส่เหรอ นี่คือโจ๊กที่คุณตั้งใจทำให้ฉันทานแน่เหรอคะ ถ้าเธออยากจะลองนะนะ ฮาจิบานะทำหน้าเอื้อมละอา เอื้อมละอา เธอบอกว่าวัตถุดิบของเราคงสร้างยาพิษสำหรับ <laughs> ฆ่าแมลงขึ้นมาได้หนึ่งกระปุก โอ้โห ขนาดนั้นเลย ด้วยเหตุผลนั้น เธอจึงช่วย เธอจึงสอนขั้นตอนการทำโจ๊กแบบง่ายๆให้เราดู ทุกขั้นตอนผ่านไปอย่างพิถีพิถันจนเราถึง จนเราลืมไปเลยว่าเธอกำลังป่วยอยู่ ลองชิมดูค่ะ ทาจิบานะใช้ช้อนกลางตักโจ๊กให้ ตักโจ๊กตักโจ๊ก ให้ลองป้อนให้เราชิม พอได้พอได้ลองชิมรสชาตินี้มัน ก็น่าจะอร่อยมั้ง จริงเหรอคะ เรื่องแบบเรื่องแบบนี้ฉันไม่โกหกใครหรอก แต่ว่าขอโทษนะ เรามองหาเครื่องปรุง บางอย่างโดยไม่บอกกล่าว ทาจิบานะมองดูด้วยสายตาสนสนใจกระทั่ง เจอแล้ว เราฟ้าเครื่องปรุงอันหนึ่งมาใส่ ใส่ลงในโชกในหม้อในหม้อโจ๊ก โอ้โหกระตกโคตร <coughs> โอ้ย ใส่ไอ้นั่นไม่ได้นะคะ อ้าวทำไมอะ เธอร้องเตือนเสียงดัง แต่ไม่ทันแล้ว เรากวนโจ๊กให้เข้ากัน อยู่ครู่หนึ่ง แล้วลองใช้ช้อน ใช้ช้อนตักขึ้นมาชิม นี่แหละ เราตักโจ๊กแล้วเริ่มช้อนไปใกล้ๆ ริมฝีปากของทาจิบานะ เออ ลองชิมดูสิ แล้วเธอจะตกใจ ทาจิบานะมองช้อนตรงหน้าอย่างตื่นตระหนก แล้วพึมพำเบาๆ จะ จูบทางอ้อม เธอพูดอะไรหรือเปล่า ไม่ได้พูดอะไรค่ะ พูดจบเธอก็หลับตา กำ อะไร กั้นใจค่อยๆชิมโจ๊กในช้อนของอย่างช้าๆ อร่อยจัง ใช่ไหมล่ะ นึกอยู่แล้วว่าต้องขาดไอ้นั่น ตกใจเลยล่ะสิ ทาจิบานะมองหน้าเราอย่างอึ้งๆ ก่อนจะยิ้มออกมา ปกติฉันจะไม่รับฟังความ คิดเห็นความเห็นเรื่องอาหารของใครง่ายๆ แต่สำหรับ สูตรปรุงนี้ขอบคุณสำหรับการชี้แนะค่ะ ถึงตรงนี้เราเห็นว่าทาจิบานะได้ทำหน้าที่เกินตัวไปแล้ว เราจึงบอกให้เธอนั่งรอที่โต๊ะ จากนั้นค่อยนำโจ๊กใส่ถ้วย แล้วเสิร์ฟให้ทันที ก็น่ากินอยู่ แล้วเธออยู่คนเดียวมานานแค่ไหนแล้ว ตั้งแต่ย้ายเข้ามามัธยมปลายปีหนึ่งค่ะ ก่อนหน้านี้ ดิฉันเรียนอยู่ที่โรงเรียนชนบท พอขึ้นมัธยมปลาย ดิฉันเลยตั้งใจเข้ามาเรียนที่นี่ค่ะ แล้วเรื่องนักฆ่าอะไรพวกนั้นล่ะ มันจริง มันมีจริงเหรอ คุณอยากรู้เหรอคะ สังคมนักฆ่าถือเป็นเรื่องลับสุดยอด บุคคลภายนอกที่ล่วงรู้อาจจะเสียใจภายหลังก็ได้นะคะ เออยัง ยังอยากรู้เรื่องของทาจิบานะอยู่หรือเปล่า ไม่ ไม่เป็นไรเล่ามาดิ เล่ามาสิ ไม่ต้องเล่าแล้วก็ได้ ไม่เป็นไรเล่ามาเลย ไม่ว่าอะไรกัน ตระกูลฉันเป็นตระกูลนักฆ่าเก่าแก่ค่ะ แต่พอสมัยเปลี่ยนแปลงไปเรื่อย แม้จะมีนักฆ่าจากตระกูลรุ่นใหม่ๆปรากฏ ปรากฏตัวขึ้นมาทุกวัน ทว่าวิธีลอบสังหารแบบเก่าๆก็ค่อยๆสูญหายไปทีละนิด ในฐานะที่ดิฉันถูกเลือกให้เป็นผู้นำตระกูลรุ่นต่อไป อย่างน้อยที่สุดต้องทำการพิสูจน์ว่าดิฉันมีคุณสมบัติเพียงพอที่จะสืบทอดเจตนารมณ์ของตระกูล โดยการลอบสังหารใครสักคนด้วยวิธีการของสมัยใหม่ หืม จะบอกว่าเธอกำลังรักษาศิลปะการลอบสังหารแบบโบราณอย่างนั้นเหรอ ถูกต้องแล้วค่ะ เพียงแต่ว่า ฮาจิมานะมีสีหน้าหมองลงเล็กน้อย หากยังไม่มีอะไรคืบหน้า ตระกูลของดิฉันคงหมดเชื้อ ชงหมดชื่อเสียที่สะสมมา ตั้งแต่ บรรพบุรุษและกลายเป็นบุคคลธรรมดาที่ไม่ที่ไม่อาจยืนอยู่ในวงการนี้ได้อีก ทำสีหน้าเหมือนยังคาใจอะไรอยู่เลยนะคะ เอ้ย ทำสีหน้า เหมือนยังคาใจอะไรอยู่เลยนะคะ อยู่นะคะ ไม่มีเลยเฟ้ย เติมให้เขาอีก ก็แค่สงสัยว่าทำไมเป้าหมายเธอถึงเป็นฉันเท่านั้นเอง เออ ทำไมถึงเป็นเราอะ เออ อยากรู้นะ แต่จิมิน่าดูอารมณ์เสียที่เราถามแบบนั้น เพราะคุณเหยียบเท้าฉันในวันประถมนิเทศปีหนึ่งค่ะ อืม แค่นี้ ฮะ ฉันไปเหยียบเท้าเธอเมื่อไหร่ฮะ เมื่อไหร่กัน จำได้สินะคะ วันนั้นคุณกับโทจิโอรีบร้อนมาก เลยวิ่งเหยียบเท้าดิฉันไปโดยไม่ทำมาขอโทษสักคำ ฉันจึง สาบานว่าจะแก้แค้นคุณให้จนได้ <laughs> เหตุผลอะไรของเธอเนี่ย โชคดี โชคดีเหลือเกินที่เราอยู่ห้องเดียวกัน หลังจากนั้นดิฉันก็ใช้เวลาตลอดหนึ่งปีสังเกต คุณทุกฝีก้าว เพื่อ เพื่อข้อมูลในการลอบสังหารของดิฉันค่ะ แต่น่าเจ็บใจจริงๆ ที่จนป่านนี้ก็ยังไม่ สำเร็จสักที ไม่นึกเลยว่าคุณจะเป็นบุคคลที่มีฝีมือทีเดียวค่ะ จุดอัดเลยครับ พอเข้าใจแล้วที่เคียวชิโอะบอกว่าทาจิบานะแอบมองเราตลอดหนึ่งปีหนึ่ง เป็นเหตุผลที่น่าหัวเราะ ที่น่าเอาหัวโขกกำแพงจริงๆ เจอเรื่องปลอบใจหรือตอกย้ำในความพยายามของเธอดี เป็นความพยายามที่สูญเปล่าโดยแท้ ก็ไม่เร็วสักทีเดียวหรอก อืม ก็ไม่เร็วสักทีเดียวหรอก แก้มของทาจิบานะออกสีหน่อยๆ พูดอะไรของคุณคะ ถึงคุณจะชมดิฉันไปก็ไม่ดีใจ แต่ผู้หญิงที่มีความพยายามขนาดนี้ฉันชอบนะ ทาจิบานะมองเรานิ่งๆ ครู่หนึ่ง ใบหน้าของเธอระเบิดเป็นสีแดง ควบคุมไปถึงใบหู จากนั้นเธอก็ตั้งหน้าตั้งตากินโจ๊กโดยไม่พูดไม่จากับเราอีกเลย <laughs> เราพูดอะไรผิดเนี่ย เออ พูดอะไรผิด ขอบคุณที่เลี้ยงนะ แต่ฉันคงต้องได้เวลากลับบ้านแล้วแหละ แววตาของทาจิบานะหมองลงเล็กน้อย จริงด้วยสินะคะ ใกล้จะค่ำแล้ว ถ้าเช่นนั้นดิฉันจะไปส่งที่หน้าประตูให้ค่ะ ไม่เป็นไร เธอน่ะ พักได้แล้ว โทษทีนะ แต่ฉันต้องรีบกลับแล้วแหละ ขอโทษ ขอโทษขอเพน ขอเพเสร็จผม อะไรเนี่ย ขอโทษขอโพนเสร็จผมเปิดประตู กำลังจะเคลื่อนตัวกลับบ้าน เตรียมตัวกลับบ้าน เดซิโม เราอยู่ชะงับ พาเหลียวกลับไป ดิฉันขอบคุณอีกครั้งค่ะ เราแค่ยิ้มให้เธอบางๆ ถ้าอยากขอบคุณกันจริงๆ พรุ่งนี้ก็หายดีซะล่ะ แล้วเจอกัน เช่นกันค่ะ ทาจินะบอกลาเราด้วยรอยยิ้มที่จริงใจให้เห็นเป็นครั้งแรก วินาทีนั้นเรารู้สึกได้ถึงบางอย่างในใจที่กำลังแปรเปลี่ยนไปอย่างช้าๆ ในที่สุดสีหน้าของเราก็เริ่มร้อนไปทั่ว จนไม่อาจสู้หน้าเธอได้ และขอลากลับบ้านหลังจากนั้น จุด จุด อ้าว จุด ดิซิโม อรุณสวัสดิ์ค่ะ เสียง ทาจิบานะ หายดีแล้วเหรอ ยังไม่หายสนิทค่ะ แต่พอมาโรงเรียนไหว งั้นเหรอ ตั้งแต่เมื่อวานแล้ว รู้สึกว่าการเจอหน้าทาจิบานะเป็นเรื่องอะไรที่รับมือยากกว่าเมื่อก่อนเยอะเลย โดยเฉพาะตอนที่เธอยิ้ม เออ จริงสิ เธอเห็นโทชิโอะบ้างไหม หมอนั่นนัดฉันให้เจอกันที่หน้าโรงเรียน หรือว่ามีเรื่องจะปรึกษา ไม่นะคะ ดิฉันก็เพิ่งมาถึงเมื่อกัน เหมือนกัน เออ งั้นเหรอ สงสัยเข้าโรงเรียนไปแล้วมั้ง เดินไปด้วยกันไหม ไหนๆก็เรียนห้องเดียวกันอยู่แล้ว เดินไปด้วยกันไหม แล้วเจอกันที่ห้องนะ ก็เดินไปด้วยกันไหมล่ะ เรเวน่าก้มหน้าหลบสายตาแล้วพูดเบาๆว่า มาหมายถึงให้เดินไปด้วยกันน่ะเหรอคะ เธอเหลือบสายตามองเราแวบหนึ่ง ตอนนั้น ตอนนั้นเองเราก็รู้สึกแปลกๆจนทำอะไรไม่ถูก เฮ้อ คือแบบว่าถ้าเธอไม่รังเกียจนะ จะ จะถูกปฏิเสธไหมนะ ค่ะ เธอยิ้ม อ่ะ งั้นขอรบกวนด้วย งั้นขอรบกวนด้วย แล้วเมื่อวานเธอทำ ทำใบงานที่ฉันไปส่ง หรือเปล่า สงสัยลืมแน่เลย แปลว่าลืมสนิทเลย หืม โทชิโอะนั่งมองหน้าลงบนโต๊ะตัวเอง สงสัยกำลังงีบหลับ โทชิโอะตื่นได้แล้ว เดี๋ยวจะมาโฮมรูมแล้ว เอออย่าเพิ่งมายุ่งกับฉัน น้ำเสียงโทชิโอฟังดูเหนื่อย เออ แม้แต่ทาจิเวน่าก็ยังสงสัย อย่างนี้นี่เองตื่นได้แล้ว เราเผลอฟ้าไหลโทชิโอให้เขากลับมานั่งหลังตรง โอ้ โทชิโอไปโดนอะไรมาเนี่ยเฮ้ย พูด <laughs> โทชิโอไปโดนอะไรมา อุ้ย <laughs> ใช่ใช่หัวเราะกันเข้าไปทั้งคู่เลย <laughs> โทชิโอกูไปโดนอะไรมาวะ ไม่เอาหน้าน้าไปโดนอะไรมาน่ะ โทชิโอทำใจเงียบไปครู่หนึ่งก่อนจะค่อยๆเล่าเหตุการณ์ด้วยความเจ็บปวด เมื่อวานเย็นโดนโคชิมะสารภาพรักกับฉัน นี่เรื่องใหญ่แล้ว โอ้โหโคชิมะคุณ ฉันบอกขอเวลาหน่อยก็ตั้งใจจะปรึกษานายนี่แหละแต่ตอนเช้าเธอดันรอฉันระหว่างทางมาโรงเรียน เพื่อขอคำตอบ รู้สึกเหมือนจะเริ่มชัดเจนขึ้นมาแล้ว อย่าบอกแต่ว่านายปฏิเสธโคจิมะแล้วโดนอัดเพราะทำเธอเสียใจ มาไม่ใช่นะฉันไม่ใช่คนโหดร้ายขนาดนั้นสักหน่อย ออกหน้าปกป้องด้วยตัวเองเลยเหรอโห แต่ฉันดันบอกไปว่าฉันไม่ชอบผู้หญิงนักกล้ามเธอเลยเสียใจเผลอลงมือลงโดยไม่รู้ตัวแต่แต่เรื่องนี้เธอไม่ผิดนะฉฉัน มีหน้าโคชิมะถึงไม่มาโรงเรียน แต่ได้ยินแบบนี้แล้วไม่รู้ว่าจะซ้ำเติมหรือไปหรือปลอบใจเขาดี จะพูดกับโทชิโอะยังไงดีไม่เป็นไรหรอกเธอคงให้อภัยนายโอ้โหได้จริงไม่เป็นไรหรอก จริงๆเหรอเธอจะให้อภัยฉันจริงๆเหรอ เออฉันรับประกัน หาทางขอโทษเธอซะ คุณโคจิมะไม่ใช่คนใจร้ายขนาดนั้นหรอกค่ะแต่ผู้หญิงทุกคนย่อมมีอารมณ์ที่อ่อนไหว เธอต้องรอคุณไปขอโทษอยู่แน่ๆนี่ทั้งสองคนเข้ากันเป็นขุยเป็น เป็นปี่เป็นขลุ่ยกันตั้งแต่เมื่อไหร่เนี่ย คำพูดของโทชิโอะทำเรากับทาจิบาน่าเพิ่งรู้สึกตัว เราหลบหน้า กัน ไปคนละด้านโดยที่โทชิโอะมองอย่างมึนงง อะไรของพวกนายแล้วเนี่ย ผมรู้แล้วค่ะทุกท่าน อุ้ย <laughs> นายไปโดนอะไรมาคะ ทาเคชิคุง อาจารย์ก็เป็นเขาด้วยเลยครับ <laughs> อาจารย์ยังเป็นเลย วันนี้พอแค่นี้ก่อนพรุ่งนี้เป็นวันหยุดสุดสัปดาห์แล้วเรามาระวังอุบัติเหตุกันบ้างนะจ๊ะ นะคะ ครับค่ะ งั้นฉันกลับก่อนนะ แล้วเจอกันวันจันทร์ นักเรียนเกือบทั้งห้องกลับกันหมดแล้วจะเหลือก็แค่ เอาหลับเลย นี่น่าจะเพราะยังไม่หายป่วยดี วันนี้เธอจึงไม่ทำอะไรพิเรนเหมือนทุกวัน จึงเว้นคาบเรียนสุดท้ายที่เธอแอบงีบหลังทานยา ก็รับประกันได้ ก็รับประกันไม่ได้ว่าวันนี้เธอจะลงมืออีกหรือเปล่า จะปล่อยให้เธอหลับอยู่ตรงนี้ยังไงยังไงอยู่ จิบนะเลิกเรียนแล้ว จิบนะค่อยๆลืมตามองรอบๆโดยที่ตัวเองยังไม่ตื่นเต็มที่ พอเห็นว่าเราทั้งห้อง พอเห็นว่าทั้งห้องเหลือเราแค่สองคน เธอถึงกับตื่นตระหนก ยกใหญ่ ขอขอโทษนะคะ ขอโทษนะคะ ดิฉันหลับไปตั้งแต่เมื่อไหร่กันคะ คราวสุดท้ายน่ะ เอ๊ะ แล้วแบบนี้ฉันก็ไม่ได้ <laughs> นั่นไง ฉันก็ไม่ดำเนินแผนลอบสังหารสินะคะ ช่วยไม่ได้นี่หนาไว้พรุ่งนี้แล้วกัน แต่พรุ่งนี้เป็นวันหยุดแล้วนะคะ ดิฉันจะหาคุณเจอได้ยังไงล่ะคะ อ่ะ จริงด้วยสิ วันหยุดคุณอยู่ที่ไหนคะ ดิฉันจะตามไปหาเอง มือสังหารโลกในเขา <laughs> ถามเหยื่อกันโต้งๆแบบนี้บ้างล่ะฮะเนี่ย แต่เราก็ไม่มีโปรแกรมจะไปไหนซะด้วยสิ เอายังไงดีล่ะ จะลอง <laughs> จะลองหยอกเล่นว่าไปข้างนอกดูดีไหมนะ หรืออยู่กับบ้านดี เออ เลือกบอกเธอสักอย่าง จะว่าจะออกไปข้างนอก อืม อืม อยู่บ้านก็จะลอบสังหารง่ายใช่ไหม ถ้าออกไปข้างนอกคนก็จะเยอะ งั้น ก็ถ้าออกไปข้างนอกคนก็จะลอบสังหารยากใช่ไหม แต่อยู่ในบ้านจะง่าย เพราะอาจจะมีเราแล้วก็ครอบครัวอีกไม่กี่คน แต่ถ้าไปข้างนอกจะมีคนเพียบพรั่งไปหมดก็น่าจะง่าย เอ้ย ก็น่าจะยากอยู่ งั้นข้างนอกแล้วกัน เจอเหรอคะ ไปที่ไหนคะ เมื่อไหร่ แล้วไปกี่คนคะ ก็ต้องคนเดียวนะสิ แต่ แต่ที่ที่ฉันไปมีคนเยอะมากเลยแหละ มากเลยนะ ถ้าทำอะไรแปลกๆอาจจะโดนตำรวจจับก็ได้ แต่ซื่อแค่ไหน แต่การที่นักฆ่าจะลอบสังหารเหยื่อในสถาน สถานที่คนเยอะๆ ต้องเป็นอุปสรรคยิ่งเป็นมือสมัครเล่นอย่างทาจิบานะแล้วด้วย เธอไม่มีทางเตรียมตัวทันแน่นอน เออ ใช่ เห็นไหมบอกแล้ว เทวินยะ <coughs> เอียงคอสงสัย ที่ไหนเหรอคะ เออ ก็ สถานที่ที่คนเยอะเยอะมากๆคิดออกตอนนี้ก็แค่ โอ้ยังมีคำตอบอยู่ด้วย อ่า ทะเลไป ทะ ทะเล แต่นี่คุณกำลังชวนดิฉันเดทเหรอคะ ฮะ ฮะ <laughs> การกระทำแบบนั้น ดิฉันจะเตรียมตัวทันได้ยังไงกันคะ เออ ทาจิบานะ แย่ละสิดิฉันยังไม่ได้ซื้อชุดว่ายน้ำเลยด้วย ไปซื้อตอนนี้จะทันไหมนะ ฮัลโหลทาจิบานะ ทาจิบานะกูเข้าใจแล้วค่ะพรุ่งนี้เจอกันที่สวนสาธารณะตอนสิบโมงนะคะ ดิฉันขอตัวก่อนนะคะ ห้ามมาสายเด็ดขาดเลยนะคะ ทาจิบานะจากไปโดยไม่ให้เราพูดอะไรสักคำ ตกลงว่าเธอตั้งใจจะไปเที่ยวหรือ หรือเริ่มแผนลอบสังหารกันแน่นะฮะ เออ สวนสาธารณะตอนสิบโมงเหรอ ทั้งที่ไม่ได้เส ทั้งที่ไม่ได้เสนอเลยว่ามันเป็นเดทแต่ความรู้สึกเราก็อยากให้เป็นเช่นนั้นนะ และสับสนซะแล้วสิ ตัวเรา จุด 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 เพิ่งจะสิบโมงเอง แต่ทาจิบานะยังไม่มาเลย มาเร็วไปหน่อยหรือเปล่านะ เดซิโม ฮะ โอ้โห สดใสมาก สภาพแบบนั้นตั้งใจมาเที่ยวเต็มที่เลยดีกว่า เดซิโมรอนานไหมคะ จะตอบเธอยังไงดี รอเธอได้สักพักหนึ่งแล้ว ฉันก็เพิ่งมาเหมือนกัน ชุดนี้เหมาะกับเธอดีนะ เออ ก็ถามว่ารอนานไหม คำตอบนี้คงตัดทิ้งไป ก็เพิ่งมากับชุดนี้ดูเหมาะกับเธอดี คงไงดี อย่างนี้ก็ชมก่อนเลยรออะไร จะจู่ๆพูดอะไรคะ ก็แค่ไม่ค่อยเห็นเธอในชุดไตรเวทเท่านั้นเอง เท่าไหร่น่ะ ฮาจิบานะดูเขินที่ที่ถูกชม ตรงกันข้าม เราเองก็รู้สึกเขินที่เผลอตัวชมเธอไปเหมือนแบบนั้น แบบแบบแบบถุย เอาใหม่ใหม่ และแล้วที่พูดเมื่อครู่นี้จะจริงหรือเปล่าคะ จะจากใจเลย ขอบคุณค่ะ ดูเธอแตกต่างจากทุกวันอย่างน่าประหลาด เหมือนกับมีความเป็นผู้หญิงมากขึ้น ไปกันเถอะค่ะฮาจิบานะ เอ้ย ไปกัน ไปกันเถอะฮาจิบานะ เดี๋ยวจะไม่ทันรถโดยสารเอา เราเดินนำไปสองก้าว แต่ทาจิบานะไม่ยอมตามมา แต่ทาจิบานะไม่ยอมตามมา เธอยังยืนนิ่งก้มหน้าเล็กน้อย ทาจิบานะ ริคุโกะ ฮะ หลังจากนี้จะช่วยเรียกฉันว่าริคุโกะด้วยนะ ด้วยค่ะ เอ๊ะ จะจู่ๆจะให้เรียกชื่อต้นกระทันหันแบบนี้มันออกจะ พอเห็นเราหาข้ออ้างสีหน้าทาจิบานะเริ่มหมองลงอย่างชัดเจน สวยแล้ว ละลิ โอ้โห ต้องพิมพ์ด้วย ลิคุโกะใช่ไหมโอเค เธอเผยรอยยิ้มบริสุทธิ์บางๆ พร้อมใบหน้าที่ดูมีความสุข ค่ะ ไปกันเถอะ เมซิโม พอได้เห็นสีหน้าแบบนั้น แล้วรู้สึกแน่ใจได้อย่างหนึ่ง ใบหน้าเมื่อครู่นี้ คือตัวตนที่แท้จริงของริคุโกะยังไม่ต้องสงสัย